ข้อต่อไปนะคะ เริ่มเข้าสู่เรื่องกรดเบสแล้วเนาะเขาบอกตามทฤษฎีเบิร์นสเตดลาวรีโมเลกุลหรือไอออนคู่ใดที่ไม่ใช่กรดและคู่เบสของกรดนั้น เนี่ยนะ ถ้าเกิดเขาเรียกว่าคู่เบส ก็แสดงว่าต้องเป็นคู่กัน โดยที่เป็นไงคะ มีไฮโดรเจนน้อยกว่าคู่กรดนั้นนะคะ ถ้าคำว่าคู่เบสของกรดนั้นหมายความว่าไฮโดรเจนของคู่เบสจะน้อยกว่าของกรดนั้น เอามาดูซิ แล้วมันต้องหน้าตาคล้ายๆกันค่ะ กรดกับคู่เบสของมัน มาดูซิข้อ 1 เป็นอันนี้ HiO3 และคู่เบส H จะหายไป 1 ตัว เพราะงั้นก็ถูกค่ะ ข้อ 1 ถูก ส่วนข้อ 2 กรดเป็นไฮโดรเนียมเนาะ แล้วคู่เบสของมันคือน้ำก็ถูกนะคะ ส่วนข้อ 3 อันนี้มี H 1 ตัว แล้วนี่คู่เบสก็ H หายไป 1 ตัว เพราะงั้นก็เป็นคู่เบสของกรดนี้ก็ถูกต้อง ส่วนข้อ 4 นั้นไม่ถูกนะคะน่ะ คู่เบสดันมี H มากกว่ากรดนะคะ ไม่ถูกค่ะ นั่นได้แล้วว่าข้อ 4 ไม่ถูกนะคะ ไม่ได้เป็นคู่เบส ไอตัวนี้ค่ะ เป็นคู่กรดต่างหาก ส่วน HPO4 2 ลบเนี่ยเป็นคู่เบสค่ะ ตัวนี้เป็นคู่เบส ส่วน E มันคือสลับกันค่ะข้อ 4 ส่วนข้อ 5 ก็ถูกแล้ว เพราะงั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 นะคะ